สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันตามปกตินะคะเรากำลังศึกษากันในพระธรรมยูดาห์ซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าพระกรุณากับกรรมชั่วของมนุษย์ ก่อนสิ่งอื่นใดให้เรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนดีไหมคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระองค์ร่วมกัน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะทรงโปรดนำเราและทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับเรา และก็ทรงตรัสผ่านถ้อยคำของพระองค์มาถึงเราวันนี้ว่าพระองค์ทรงประสงค์อย่างไรในชีวิตของเราในการใช้ชีวิตในโลกนี้ เราจึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้เราก็มาถึงข้อที่ 7 แล้วนะคะ อ่านว่าเช่นเดียวกับเมืองโสโดมและเมืองโกโมราและเมืองที่อยู่รอบๆนั้นที่ได้ประพฤติชั่วและ มัวเมาในกามวิถาน ก็ได้ทรงบัญญัติไว้เป็นตัวอย่างของการที่จะต้องได้รับอาชญาในไฟนิรันดร์ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึงบาปของเมืองโสโดมและโกโมรา และ เมืองโสโดมเมืองโกโมราเมื่อเอ่ยถึงสองเมืองนี้เราก็มักจะคิดถึงบาป homosexual หลายครั้งเรามักจะให้ความสำคัญและความเลวร้ายของบาปเกี่ยวกับการล่วงประเวณีนั้นก็คือ homosexual ว่ามันเลวร้ายถึงขนาดพระเจ้าต้องเผาเมือง และเราก็คิดว่าคนที่เป็นแบบนี้เลวร้ายกว่าคนที่ล่วงประเวณี ความจริงแล้วไม่ใช่เลยนะคะ โสโดมโกโมราเป็นตัวแทนของความเลวร้ายของบาปแห่งการล่วงประเวณี การล่วงประเวณีนั้นเกี่ยวข้องกับวิญญาณชั่วนะคะ ใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวสิ่งเหล่านี้แล้วยากที่จะหลุดออกมาได้ จะถูกมันจับไว้เมื่อพูดถึงโสโดมโกโมราไม่ได้หมายถึง homosexual การรักร่วมเพศเท่านั้น แต่ได้รวมถึงการลามกสกปรกทุกชนิดที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเซ็กส์ เรื่องเพศที่ไม่บริสุทธิ์ เรื่องเพศที่บริสุทธิ์คือ เป็นเพศระหว่างสามีภรรยาที่แต่งงานกันอย่างถูกต้องเท่านั้น พระเจ้าเรียกเรามาพระองค์ไม่ได้เรียกเรามาเพื่อจะเป็นคนสกปรกลามกแต่พระองค์ทรงประสงค์ที่จะให้เราดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์ทั้งกายใจและวิญญาณ ในพระธรรม1เปโตรบทที่1ข้อ15ได้กล่าวไว้ว่าแต่เพราะพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านทั้งหลายนั้นบริสุทธิ์ท่านทั้งหลายจงประพฤติให้บริสุทธิ์พร้อมทุกประการ เกี่ยวกับการลามกสกปรกนั้นพระเจ้าทรงสอนว่าแม้แต่จะเอ่ยแม้แต่จะพูดถึงก็อย่าทำเลย เอเฟซัสบทที่5ข้อ3ถึงข้อ5ได้กล่าวไว้ว่าแต่การเอ่ยถึงการล่วงประเวณีการลามกต่างๆและการละโมบอย่าให้มีขึ้นในพวกท่านเลย จะได้สมกับที่ท่านเป็นธรรมิกชนทั้งอย่าพูดหยาบคายพูดเล่นไม่เป็นเรื่องพูดตลกหยาบโลนเกเรซึ่งเป็นการไม่สมควรแต่ให้ขอบพระคุณดีกว่า ท่านจงรู้แน่ว่าคนล่วงประเวณีคนลามก คนละโมบ วงเล็บที่เป็นเหมือนคนนับถือรูปเคารพจะมีส่วนในแผ่นดินของพระคริสต์และพระเจ้าเป็นมรดกก็หาไม่ได้นี่คือถ้อยคำของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าคริสเตียนควรจะหลีกเลี่ยงที่จะใช้อวัยวะไปในทางสกปรกลามกไปในกามราคะตัณหาและในวิวรณ์บทที่21ข้อ8ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าแต่คนขลาดคนไม่เชื่อคนที่น่าเกลียดน่าชังคนที่ฆ่ามนุษย์คนล่วงประเวณีคนใช้เวทมนต์คนไหว้รูปเคารพและคนทั้งปวงที่พูดมุสานั้นมรดกของเขาอยู่ที่ไหนบึงไฟและกำมะถันที่กำลังไหม้อยู่นั่นคือความตายครั้งที่สอง พฤติกรรมการล่วงประเวณีหรือคนที่เสพไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหู และการที่ใช้ปากเอ่ยออกมาหรือพฤติกรรมที่แสดงออกในเชิงลามกสกปรก คนเหล่านี้ที่ทำเช่นนั้นที่ไม่มีทีท่าที่จะกลับใจเสียใหม่เลยแม้เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน แต่ยังใช้ชีวิตหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นอยู่อันตรายมาก เพราะที่สุดแล้วพระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า พระองค์จะปล่อยนะคะ บางทีคุณทำการชั่วช้าลามกสกปรกแล้วคุณมีความรู้สึกว่า ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยและคุณคิดว่าพระเจ้าคงเห็นใจคุณ แต่ที่ไหนได้พระเจ้าปล่อยนะคะ ในพระธรรมโรมบทที่1ข้อ24 26 27ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงปล่อยเขาให้ประพฤติอุลามกตามราคะตัณหาในใจของเขาให้เขากระทำสิ่งที่น่าอัปยศทางกายต่อกันเพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงปล่อยเขามีกิเลสตัณหาอันอัปยศ พวกผู้หญิงของเขาก็เปลี่ยนความสัมพันธ์ตามธรรมชาติให้ผิดธรรมชาติไปฝ่ายผู้ชายก็เลิกความสัมพันธ์กับผู้หญิงให้ถูกต้องตามธรรมชาติเช่นกัน และเร่าร้อนด้วยไฟราคะตัณหาที่มีต่อกัน ผู้ชายกับผู้ชายด้วยกัน ประกอบกิจอันชั่วช้าอย่างน่าอาย เขาจึงได้รับผลกรรมอันสมควรแก่ความผิดของเขา พระวจนะของพระเจ้าเขียนสำหรับคริสเตียนก่อนนะคะ และในพระธรรมโรมตอนนี้ก็ได้กล่าวถึงผู้เชื่อด้วยนะคะ ไม่ได้หมายถึงคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า แน่นอน เรารู้ว่ามีคริสเตียนเป็นจำนวนมาก ที่ยังมีปัญหาเรื่องนี้ ในคริสตจักรของพระเจ้าการล่วงประเวณี รักร่วมเพศ มีอยู่ดาษดื่นในคริสตจักรไหมคะ และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้นะคะ และกำลังเป็นที่ยอมรับและกฎหมายกำลังจะออกมาเร็วๆนี้ที่จะใช้ให้คนที่เป็นเพศเดียวกันจดทะเบียนกันได้ ในตอนนี้เขาไม่ได้เรียกว่าจดทะเบียนเขาเรียกว่า ใบรับการแจ้งชีวิตคู่นะคะและไม่นานก็จะมีการจดทะเบียนสมรสได้ แน่นอนในสังคมไทยในปัจจุบันถือว่าเป็นเรื่องปกติ ไปแล้ว แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาคนของพระเจ้าว่าเราจะไม่ชินชา และเราจะไม่ถือว่าเป็นเรื่องปกติไป ใน สังคมของคริสเตียน เราเชื่อแน่เหลือเกินว่าบาปของเมืองโสโดมและโกโมรา ก็เป็นบาปที่พัฒนาจากการล่วงประเวณีนี้เอง อย่าให้เราชินกับบาป ที่สื่อกำลังป้อนให้กับเราทุกวันนี้ เราจะเห็นว่ามีทุกรูปแบบ โดยเฉพาะบาปการล่วงประเวณีและการลามกทุกประการ รวมถึงชีวิตที่ผิดเพศ นะคะ พระเจ้าไม่อนุญาต เพราะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาสองเพศเท่านั้น ไม่มีเพศที่สาม และอนาคตคริสตจักรก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรองรับกับคนเหล่านี้ที่เข้ามา แต่เราจะไม่ยอมอารุ่มอร่วยหรือประนีประนอมกับบาป ไม่เพียงแต่บาปแห่งการล่วงประเวณี homosexual เท่านั้น แต่ทุกบาป เรารักคนเหล่านั้นและพยายามทุกวิถีทางที่จะช่วยคนเหล่านั้นให้ได้รับความรอด แต่เราจะไม่อนุญาตให้เขาใช้ชีวิตแบบนั้น เขาจำเป็นที่จะต้องกลับใจเสียใหม่และรับการเปลี่ยนแปลงชีวิต และมาใช้ชีวิตตามรูปแบบที่พระวจนะของพระเจ้าได้ทรงสอนไว้ ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่อันตรายถ้าเราไม่ใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นบรรทัดฐาน ในอนาคตสังคมหรือกฎหมายจะยอมรับและประกาศใช้ในการทำบาปอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำแท้งอีกนะคะ ซึ่งพระวจนะของพระเจ้าก็ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนเป็นการฆ่าคน คริสเตียนเราจะไม่ใช้กฎหมายเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตแต่เราจะใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตไม่เช่นนั้นชีวิตเราอาจจะถูก ทำลายและเผาผลาญด้วยไฟ พระเจ้าอาจจะไม่ส่งไฟมาเผาผลาญเราเหมือนเมืองโสโดมเมืองโกโมราแต่เราจะถูกไฟนรกเผาผลาญอย่างแน่นอน ดิฉันเชื่อ 100% ว่า คริสเตียนที่เชื่อในพระเจ้าแล้วและอ้างตนว่าเป็นบุตรพระเจ้าแต่ยังใช้ชีวิตอยู่ในการลามกสกปรก ความบาป แห่งการล่วงประเวณี โดยไม่กลับใจเสียใหม่ จะได้ไปอยู่แผ่นดินของพระเจ้าหรือเปล่าคะ พระเจ้าของพระเจ้ากล่าวไว้อย่างชัดเจน no แม้แต่จะมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าก็ไม่ได้ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะสิ่งที่เราจะบริโภคเข้าไปในชีวิตของเราในแต่ละวันแต่ละวัน และพฤติกรรมอะไรก็ตามที่เรากระทำซ้ำแล้วซ้ำอีก สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นมันจะกลายมาเป็นนิสัยของเราในที่สุด และถ้าเราไม่ระมัดระวังโดยเฉพาะความบาปมันจะเข้ามาครอบงำและมีอิทธิพลในชีวิตของเรา ถ้าเราดำเนินชีวิตตามความปรารถนาแห่งใจของเรา ความปรารถนาแห่งใจของเรามีแนวโน้มไปในทางความชั่ว เกือบจะทั้งสิ้นนะคะ หากเรายังใช้ชีวิตตามใจปรารถนาเช่นนั้นจึงเป็นสิ่งที่อันตราย และหลายครั้งเราจะตกเป็นทาสโดยไม่รู้ตัว ทุกวันนี้เราไม่ควรกลัวสิ่งเสพติดที่เป็นอาหารและยาเท่านั้นแต่พฤติกรรมเสพติดก็มีนะไม่ว่าจะเป็นเกมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ และอาจจะมีอะไรอีกหลายอย่างมากมายที่เราบังคับตัวเองไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้และเราจะต้องกระทำหรือแสดงออกในพฤติกรรมนั้นๆบาปทุกอย่างมันเติบโตได้นะคะถ้าเราไม่ระมัดระวัง และถ้ามันโตเต็มที่แล้วมันจะล้มเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราที่เราจะระมัดระวังในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะบาปแห่งการล่วงประเวณี บาปทุกอย่างเป็นบาปที่เลวร้ายทั้งสิ้น ไม่ว่าบาปเล็กบาปน้อย บาปเล็กบาปน้อยมันก็โตได้นะ บาปที่ยิ่งใหญ่ บาปที่โตแล้วนำเราไปสู่การประพฤติการกระทำ เมื่อเราไม่หยุดพฤติกรรมเหล่านั้น มันจะกลายเป็นนิสัยเรา เมื่อมันกลายเป็นนิสัยเราสุดท้าย เราก็กลายเป็นทาสของมัน ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาประชากรของพระองค์ ที่จะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตที่จะยำเกรงพระเจ้า และรังเกียจบาปทุกชนิด โดยเฉพาะบาปแห่งการล่วงประเวณี ความชั่วช้าลามก กามราคะต่างๆ เราจะรังเกียจสิ่งเหล่านี้ แต่เราจะรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์และสะอาดอยู่เสมอในสายพระเนตรของพระเจ้า และใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิต ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ